เช้าแต่แบบ
สวัสดีค่ะ
เช้าชม
พาพี่มอนมาเบิ่งเห็ดจมูกหมู
ฝนตกฝนตกหนาอยู่
รู้เลยนี่
นี่พี่น้องเห็ดอันจมูกหมู นี
ว่ามั่นดอกใหญ่นะมันก็เยอะ
อะไร อันนี้มันอันนี้มันบานแล้วพี่น้อง
ดอกไงน้ำชีเยอะ
น้ำมันจะเป็นสิ
โอ
ขั้นหิวน้ำกินได้เลยแบบนี้เลย
้ แม่นบ่บ่ได้เป็นหยังแม่นบ่น้ำมัน
เนี่ยเนี่ย ว่าเป็นหยังเดี๋ยว
เหี่ยลงดินเบิด
ดูจะหันมาล่ะ
โฆษณาสวัสดีครับพี่พี่น้องนี่เอามาหาเห็ดเมื่อนี้จะไปหาเห็ดอันยังก็ข้างหมูบ่ยังก็
มามารับ
เห็ดหยัง
จมูก
เห็ดจมูกหมูปะพี่น้อง
อุ้ยคือเลิกเห็ดป้าน่ะ
หิวน้ำก็เลยแบบขึ้นอยากขึ้นอยากกิน
อืม
เอาถึงภาพไปหาเห็ด
Into the jungle ครับวันนี้เราจะไปหาเห็ดครับ
มัชรูม
ไหนเรา
โอ้คือคนมากคือคนมั่นด้วยเห็น กินเอียงอยู่นี่เนี่ย
แล้วเราจะเห็นไหมล่ะเนี่ยอุ้ยนี่ไง
ใช่ใช่
มันบานแล้วแหม
ใช่ใช่บ้านแล้วบอกเออ
นี่หนึ่งดอกนี่
เห็ดยังเนี่ยนี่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 เห็ดจมูกหมูนี่พี่น้อง
เห็ดจมูกหมู
อันบานแล้วนึง
มันบานแล้วเดี๋ยวนะหนูหาดอกตูมๆก่อน
นี่โอ้ยอันนี้บานแล้ว นี่อันนี้นะที่เป็นอย่างนี้อ๋อที่เป็นอย่างนี้เด้
ไหนมันเป็นยังไงอ่ะ
อ๋ออ๋อมันก็เป็นซานมอน
เป็นน้ำสิมันกินได้
อ๋อมัน
เออ
ไหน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 
คือจัง
นี่ไงดอกใหญ่เลยค่ะ
ไม่อย่าเพิ่งกิน
ไหนไหนเฉิมนี่เหรอ
เขากินน้ำได้สัตว์
นี่ไงดอกใหญ่แล้วค่ะ
บ้า
อุ้ยดอก
เดี๋ยวมึงมามึง
นี่
มันจะเป็นก้นมันจะเป็นก้น
ดู ไม่เคยเห็น
มันหยุดหยุด
เอาไหมเอาไหม
โอ้บังหยุด นี่พี่น้อง เห็ดอันจมูกหมู นี
ว่ามั่นดอกใหญ่นะมันก็เยอะ
อะไร อันนี้มันอันนี้มันบานแล้วพี่น้อง
ดอกไงน้ำชีเยอะ
น้ำมันจะเป็นสิ
โอ
ขั้นหิวน้ำกินได้เลยแบบนี้เลย
้ แม่นบ่บ่ได้เป็นหยังแม่นบ่น้ำมัน
เนี่ยเนี่ย ว่าเป็นหยังเดี๋ยว
เหี่ยลงดินเบิด
อื ม
บ่ทันได้ฮอด
แบบ
เออ
ปากซ้ำ
น้ำแบบนั้น
เอา
แซ่บบ่
น้ำหวานบ่
อัน มันมันเป็นน้ำจืดๆคือเขากินน้ำจืดเลยพี่น้อง
อ่าเป็นน้ำเลยดิ
อ๋อ
เหมือนกินน้ำจืดเลยอันนี้มันดอกมันบานแล้วครับพี่น้องมันก็เลยแบบมันก็เลยนั่น
เห็ดจมูกหมู
หนูว่า
มันต้องเขี่ยไหมหนู
เดี๋ยวไม่ไม่มันหยิบมาได้เลยมันอยู่ขอน
เออเอาหยิบหยิบมันเนี่ย
เออ
นี่เด้เชิมอันนี้เห็ดอย่างมาเบิ่งให้แน่
เออ นี่ไง
ว้ายอู
โอ้นี้่พี่น้องมา
ก็นี่
อันนี้อันนี้ดอกกำลังน้อยๆนี่
อ่าใช่ค่ะ
มันจะคล้ายๆกับเออมันจะคือๆกับอันเห็ดหูหนูนะพี่น้อง
อันนี้ อ่า
คล้ายๆกับเห็ดหูหนูนี่
เก่งเซฟแบบหนูเก่งมึงก็
ฮะ
นี่บ่
นี่พี่น้องเห็ดจมูกหมูมันจะคล้ายๆกับเห็ดหูหนูนะพี่น้องนะมันจะอยู่ขอนที่ละนี่
เอาอยู่น้ำในป่า
โอ้แต่เขากินน้ำเขาเป็นพิษมันมาเถอะ
เวลาคนเขาปลา อันนี้มันบานแล้วครับนี่บานแล้วอันนี้บานแล้ว
มันเหมือนน้ำ
แต่น้ำมันก็ เวลาคนหิวน้ำนะครับนี่แกว่ากินได้เลยครับมันจะน้ำที่จืดๆบ่มีพิษนะครับสามารถกิน
แล้วนี่เขาเก็บไปบ้าง
อันนี้เก็บไปเกง
น้ำได้ เราไปแกงมันจะคล้ายเห็ดหูหนูเลยพี่น้อง
เก็บไปแกงได้ครับโอเค เออเจ้าที่เจ้าท่านลูกหลานขอเก็บเห็ดเลยเด้อ
นี่
นี่ไงแกเอาหน่อย
เช้าแต่แบบ
สวัสดีค่ะ
เช้าชม
พาพี่มอนมาเบิ่งเห็ดจมูกหมู
ฝนตกฝนตกหนาอยู่
รู้เลยนี่รู้เลย
หาใครจะใครจะปา
เห็ดขอนเทหนูตะเลี้ยวค่ะ
คอนเทนต์คนหาก็แล้วมันวะ
หมดแล้วทีนี้ฝนตก
ฝนตก หาเห็ดกันพี่น้อง
หักเลยก็ได้
มันเบิดแล้วมันบ่
ไม่มันไม่หมดเดี๋ยวหนูเอาออกมาอีกนะ
โอเคโอเค
หนูว่าเขามาเก็บเอาพี่มอน
แมันบ่ ใส่
นี่มันกินดอกนี่สินี่นี่นี่งามมากเลย
โอ้หลายเปิดนี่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 มีตัวนุ่มๆนี่พี่น้อง
น้องยุ้มคะนี่ คนไหนมันล้ามไป
นี่
ขันมันอยู่ขอนนั้นมันก็ไปขอนนั่นเลย
นี่นี่นี่ อู้นี่ นี่นุ่มๆเลยเอาไปแกงบ่
อืมเอาแม่เอาใส่กับตาจะเกงสู้กิน
นี่ ใส่กระตา เดี๋ยว
นี่เห็ดหูหนูนี่
นี่ครับ นี่เห็ดมันอยู่ขอนไม้ที่เห็ดหูหนูเลยครับพี่น้อง นี่เลย
ปูเอ้ยมาเล่นน้ำ
เทื่อแรกในชีวิต
ต้องเห็ดปวกพ่อขึ้นมาให้เบิ้ง
เอออ่ะเก็บมาอู้นี่นี่นุ่มๆเลยนี่
โอ้โลกมันอีหลีเนาะ
ฮะ ว้าวคุณอะเอามาให้ได้คุณอะ พี่น้องพี่น้องเอ้ยคุณอะ
เด้
ปอด นี่
หลายมากพี่
ฝนจ้าหยุด
อ่ะ
อ่ะ
นี่
ค่ะ
เป
อันนี้แน่เลยิ
ดพี่น้อง ดู เห็ดจมูกหมู คุณหลายครับ
ดอกเล็กนี่น่ะ
เออเออแมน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 เดี๋ยวถ่ายมาเลย
อ่ะเก็บมาเลยเก็บมาได้
จ้ะ
เก็บมาแกงพี่น้อง
จ้ะ นี่
บาดเห็ดยังเนี่ยนี่เด้ทัดเชิม
เฮ็ดอันเดียวกัน
เชิมมาเบิ้ง
นี่เดียว
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
เบิ้งทัดเชิมมาเห็ดเพิ่ง นี่
นี่ไงตอนนี้
เอเลียนเนี่ยดอกดอกใหญ่ฝากให้เบิ้งเนาะ
เฮ็ดจมูกหมูปาดมึงแย่
แม่นหวะ
เออ
เจ้ะ
ดอกบานมันหรือเปล่า
เออดอกบานมันโป๊ดโป๊ด
อย่าไปดึงเดี๋ยวดึงเขาถ่ายรูปกัน
อ่ะ เอา
แป๊บนึงนะ
ไปไปเป็นถ่ายรูปกันเอา
ปลาละ
เดี๋ยวพี่น้องดอกดอกใหญ่มัน
ปาด
บาด นี่
ไม่ฮะสมมุติว่าขามันไม่ยาวมันจะบานเยอะ
อืม
ดอกมันน่ะ
เออ
ไปเบิ่งเห็ดง่ายปะ
นี่
นี่
เออพี่น้อง เออ
ตรงน้ำใช่ไหม
น้ำมันแบบ
นี่พี่น้องเด้
นุ่มๆ
อันนี้นุ่มๆเห็ดนุ่มๆเห็ดเห็ดเนี่ย นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ครับ
ได้มามานี่เลย
นี่ เจ้โอ้เสือแหลกในชีวิตเด้อพี่น้อง เราเสริมภาพมาเก็บ
พี่ข้างในกระไรเนาะ
เฮ้ เสียหลายหลาย
อ๋อเดี๋ยวเอาเก็บเอาเลย
อันนี้ยังนุ่มอยู่ด้วยเนี่ย นี่เอาไปแกงเพิ่นว่าน่ะ นี่เลย เห็ด เห็ดจมูกหมูบ่
เห็ดจมูกหมูค่ะ
อืม เพื่อนนะ มันจะคล้ายๆเห็ดอัน
โอ้โอมนี่สวยอยู่นะนี่
ป้าป้าไปเบิ่ง
นี่
พี่
เห็นไหม
เปิด
นุ่มๆก็มี
นี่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 อันนี้แก่แล้ว เบิดละปะ ฝนมันตกน้ำพี่น้อง
สองสาม
พี่ ปะ
อ่ะเชิญดิฉันไปหาเพื่อนได้
นี่ได้ละที่ไปแกงเอาไปไปร่วมอยู่บ้านครับพี่น้องบัดนี้ อันนี้เอาไว้
อ่ะหนึ่งสองวายุขึ้นดึกดัก
อันนี้อันนี้ เวลาเขาปลาเนาะนี่เห็ดนี่
นี่ ให้พี่น้องเบิ่งๆกันนะค่ะเห็ดจมูกหมู
เห็ดจมูกหมู นี่ ครับ
นะคะหลายท่านก็อาจจะยังไม่ได้รู้จักเนี่ยเมื่อนี้จะเสริมกับหาพี่มอนไปรู้จักกับเห็ดชนิดนี้มาและบอกแล้วไว้ประเชื่อแล้วเขาป้าเขาดงประเชื่อ
แมนนี่นี่ เออ แมน พึ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนี่เวลาเขาปลาได้ครับน้ำหลายๆนี่
อย่างก็ ข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำเนี่ยค่ะพี่น้อง
น้ำหลายๆได้พี่น้องเห็นปะอืม
หาเบิ่งนะ
อืม
ได้หลายบ่พี่มอนดอกขันดอกไงก็อึกหนึ่งบ้าง
อืม อึ้งหนึ่งพอดี <laughs> คือน้ำ
น้ำก็เป็นคือน้ำเลย ไม่มีกลิ่นเห็ดด้วย
ว่าไม่ว่าไม่กินเห็ดเป็นแบบว่าน้ำสะอาดเลยสดสดสะอาดเลยพี่น้อง
เนาะ นี่ของหนูร้องล่ะ
เห็นปะ
อ๋อหน้าเหมือน <laughs>
<laughs> เนี่ยใครบีบไม่ออกพี่น้องเนี่ยบีบไม่ออกเนี่ยยังออกอยู่
แต่ก็หอมอยู่นะพี่มอน
หอมมันหอม
หอมอยู่
หอม มันจะเป็นคล้ายเห็ดหูหนูเลยกรุบๆตรงนี้นะครับเวลากินมันจะกรุบๆเลยครับเอาไปแกงคือเห็ดหูหนูเลยกรุบๆเลย
อืม ใช่
เนี่ยโอ้หาได้ได้ได้เห็ดทั้ง
แต่ว่าก็บ่แม่นเห็ดกินดิบเด้อค่ะ นี่ลองเบิ่งว่าเพิ่นมีน้ำซื่อๆ
อันนี้ได้ทั้งเห็ด
เฮ็ดกินสุก
อ่าเห็ดนี่ก็เห็ดอ่าเห็ด ยูค่าขมเนาะอยู่ขมเนาะเห็ดขมเนาะ
นี่บอกพี่น้องเพิ่นว่าเห็ดเผิ่งตับเต่ากันได้
เออตอนคล้ายๆเนาะคือคือเนาะไปเห็นเอาเห็ดเพิงเห็ดเพิงกันเนี่ย
อันดอกบานมันจะเป็นจังซี่เด้อค่ะพี่มอนเห็นได้ว่าเห็ดเผิ่งเอามาแกงได้อยู่เนี่ยค่ะยังเป็นนึบมึงดูนึบๆเลยเนาะอืมเป็นยังไงพี่มอนเนี่ยเนาะ
นี่ เออ แมน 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 ไป เออ
ก็รู้อีกสักนิดนึงเอาบ่แม่นว่าของแซ่บของนัวหลายนี่หนูว่าน่ะแต่ว่ามันก็เป็น
แมนแมนแบบแก้กันตาย
กันตายแล้วก็
แต่ว่า เออ
เป็นอีกสักนิดนึง
กัน กันลงขั้นลงถ้าลงปลาไปสามารถบ่มีน้ำกินกับอดอดอดน้ำเนี่ยสามารถนี่กินได้ครับอ่ะ
นี่
มันนี้กับพ่อสำนีขอบคุณสาวเฉิมเด้อที่พาไปลุยปลาขอบคุณเด้อครับ
อ่าขอบคุณหลายๆค่ะ
เด้ออ่ะ
มามื้อหน้าฝนมาตกสิพาไปเล่นน้ำเห็ดปวกออก
เมื่อนาขั้นฝนตกคุณจะพาไปหาเห็ดปวกอยู่ผู้คุณมันนี่อ่ะมันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ต้องเขียนโอ้อยากเห็น
<laughs>